วันนี้คุณสมหมายศิวลี จะพาเราไปเยี่ยมชมตลาดไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์ ใครที่แวะผ่านมาทางไพศาลี อย่าลืมแวะตลาดสดกันนะครับ เขามีของกินของฝากเพียบเลยละ ข้าวเกรียบยายแป เป็นขนมที่มีมานาน คงจะพอๆกับอายุของผู้ผลิตแหละครับ ข้าวเกรียบยายแป อยู่ท้ายตลาดสดไพศาลีจังหวัดนครสวรรค์ หลายคนได้ชิมแล้วติดอกติดใจ ในรสชาติความอร่อยอร่อย แม่ พูดอย่างนี้ไม่ใช่ท้าพิสูจน์นะครับ แวะมาทางไพศาลีอย่าลืมข้าวเกรียบยายแป รอคอยท่านอยู่นะครับ